ได้หยังกินแลงเฮามื้อนี้
สิลาบหมูพี่น้อง ลาบหมูกับไอ้ต้มซี่โครงใส่ผักกาดดองมันนี่ สุกพี่น้อง
เฮ็ดสุกเนาะมันเฮาสิลาบสุกพี่น้อง
ต้มเครื่องในกับไอ้ต้มโครงไก่เด้อพี่น้องกับไอ้
ไปป่ะ ลาบหมู
ทางวิศวกรนรกเนาะมากินข้าวเด้อ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ลืมแต่ชื่อไป สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
เฮ็ดแนวกินจ้ะบัดนี้
สวัสดีตอนหัวค่ำพี่น้อง
ได้หยังกินแลงเฮามื้อนี้
อืมก็สิ
ปลาผักหนอกติพ่อสุก
กับหนอกกับลาบหมู
อืมเข้ากันคัก
นี่ถ้าเข้ากันดี
ให้มือเอาครกหินให้นะ
นะถือกันดีเด้กับลาบหมู
งามๆเลยอืม
สิลาบหมูพี่น้อง ลาบหมูกับไอ้ต้มซี่โครงใส่ผักกาดดองมันนี่ อันนี้เฮาสิลาบสิลาบสุกพี่น้อง
เฮ็ดสุกเนาะมันเฮาสิลาบสุกพี่น้อง
ครับ อันนี้เฮาสิลาบสุกสิมีซื้อผมซื้อไส้ตันมาใส่นำ
อืม โตกินกับพี่น้อง
เข้ากันดีว่านี่ละกับลาบหมูนี่ถือกันเจ๊เลยครับหนอก
ผักหนอกจ้าใบบัวบกจ้าพี่น้อง พี่น้องกำลังเริ่มฟักแล้วจ้าบัด
กินไม่เลยแล้ว แต่ว่ากัน ด่างหลายว่าสิด่างเขาเอาใส่ด่างหลายจ้ะ
อืม
ไปไหนบ่
บ่ก็สิได้เอาน้ำเก่าลง บัดนี้เราต้มมันก็นัวตั่ว
พักหนอกขึ้นมา
ลวกจักสองสามน้ำเนาะ
กับลาบหมู
พี่น้องสิได้ปรุงจ้าบัด
พี่น้อง ลอยแล้ว เอ้ามันเย็นแล้วครับผม เอาลวกเอาเลยน้ำ สองสามน้ำ เกลือก่อนพี่น้องอันดับแรก น้ำปลา ของ ลืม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  ชูรส ม บักนาวนี่ งามหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งทรงเพิ่น รากเพิ่นตายแหม รากเพิ่นบ่ดีแล้วล่ะ
มันหน่วยมันคูนบ่
มันก็สิโอ้
รึแม่นเราอาบน้ำอุ่นลงสองปีแล้วรึจั่งใด
บ่ดอก
น้ำร้อนคักรึจั่งใด
แต่หน้าหนาวแฮ่งอาบคุมื้อเด้อน้ำอุ่นก็บ่เห็นมันเป็นหยังเดะล่ะ
แม่เอาดินเหนียวลงถมมันรึจั่งใดก็บ่ได้ถมหลายเดะล่ะ
อืม
โยนแต่ก้อนใหญ่ใส่เดะล่ะน้ำหลายอยู่ห่าเที่ยเพิ่นส้มคักเอ้าคือเอาแต่ได้ยินว่ากรมอุตุเตือนฝนสิตกสิแม่มื้อ
โอ้ยถึงหนาว
ข้อยเอาอยู่แหม
หาแต่อากาศส่ำนี้นะข้อยก็เป็นหนาวเลย
ชิมก่อนพี่น้อง
เป็นจั่งใดแซ่บแล้ว
อันนี้บ่ บ่เผ็ดพี่น้อง เพราะว่ามีมือนำได้เลย
ใส่โต๊ะ
ข้าวคั่วตำเองเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ตำใหม่
โอ้เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง
อ๋อ พี่น้อง
จ้ะเราสิได้มาปรุงอันนี้จ้ะบัดนี้เป็นจั่งใดน้อทางโอ้
แกง
ป๊าดลมมาทางนี้ติคือหอมข้าวคั่วมาทางนี้คักแท้
ต้มใส่หน่อไม้ดองเด้อพี่น้อง ชิมเบิ่งก่อนเพราะว่าหน่อไม้ดองมันสิส้ม
เอากาด
แซ่บ
แซ่บแล้ว
แซ่บบ่ได้ปรุงเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้า อ่าบ่ได้ปรุงคือได้ใส่เกลือเนาะ เอาเติมด้วยน้ำปลาอีกพี่น้อง
แทบบ่ได้ปรุงแทบบ่ได้ปรุง
มาเด้อพี่น้อง หาพาข้าวสู่กินจ้า
จานนำ
อ่ะไปไง สวัสดีพี่น้องแหน่
ครับไปน้อง น้องเริ่มเลย
ข้ายำอยู่พี่น้อง ผักแนวพ่อใหญ่สุกไปหามาแซ่บๆอยากกินกับลาบหมู
ครับพี่น้อง
อ่า
ก็ได้กินพอดีว่าติ
บ้านเราว่าหมดจริง
อืม ใหญ่ๆกว่า
เจอเบิดเด้อ
โอ้คืองามคักอีหลีเด้ล่ะเนาะ
นี่นะครับกับลาบหมู
บ่แม่นเพิ่นใส่บ้านปุ๋ยไว้ติ
คุณปลูก ไว้อยู่หั่น
อืมอยู่ฟังข้องกูว่ากี่เหล็กของผมเนี่ย เพื่อที่ขึ้นเมื่อวานปุ๋ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับมื้อนี้ก็ได้
แบบ มองพอปลอมจอดเยี่ยนี่
ก็จะพยายามด่างมาพยายามใส่ด่าง
ใส่ด่าง
มันเป็นเพื่อนน้อยอยู่ได้กินไว้เพราะว่า มันเกิด ใส่เวลารุนเติบบ่ได้ครับใส่ด่างก็ได้
อืม เข้ากันบ่
ทั้งแล้วทั้งทั่ว
ตอนนี้เป็ดบ่มีแล้วเอามาปล่อยนี่ได้ผักหนอก
ได้บ่มันบ่ขาย
ก็สิว่าบ่เป็นตากินคือเก่าเนาะ
อยู่สิเด้อ
แต่ว่าเอาผักบัวบกซะ
เออเออ
แปดสิบอ้ออันบัวบกนี่อ้อมหนองเลย
นั่นล่ะ
เงาเดียวเท่านั้นล่ะ
อ้าวครับพี่น้อง
เอามาโลดผักบกบกก็แซ่บเด้
กินข้าวกินน้ำกันทุกคนเด้อ
เอา
ก็สิว่าบ่เป็นตากินอีกล่ะ
แหงมากินข้าวกินน้ำเด้
อ่าแซ่บเด้อน่ะ
ปลูกไปผมว่าถางถิ่นนี่ครับมันหก
อลูกเอ้ย ตัวนี้ตัวเนี่ยเด้อเอ็ม ทางวิศวกรเขาอยู่นี่กัด นายยังก็ฮะ
บัวบกบัวเป็น
นบ
นบนบ
นานมเนาะมากินข้าวเด้อ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ลืมแต่ชื่อเพิ่น
ต้อง บัวบกไม่นานของนั้นไปเพราะนี่คือไก่
น่ะคัก ต้องเฮ็ดเขาไปเฮ็ดเป็นน้ำปั่นพู้นเด้บัวบกน่ะ
บอนพอน้อยมันทนมาเด้อ
ได้ทำไหมครับวะ
ฮอดกรุงเทพละติปังปอนบัดนี้เนาะ
มาแล้วละ
บ่เออฮอดแล้วฮอดแล้ว
ฮอดแล้วป้าสิลงมื้อนี้ มามาแม่มุ้ย
เออบ่เก็บหมู
กินข้าว
บอนกันยางลงมาเอาส่งเจดีย์เลยโอ้ยังแนวไหนเนาะสมัยว่า
ไปไล่ทาง เปลืองยับออกก่อนยับออกไกลๆก็ลูกไป
เด้อ
เนี่ย หนู เปลือง
เยี่ยมเนาะ
ยับออกก่อนยับออกก่อน
เยี่ยม เยี่ยมมันสับปะหลัง
ได้มันสำปะหลังมาใส่
เอามาเลย
เป็นห่วงว่าเนาะมั้ง
ให้ซื้อนำตลาด
มันหานาทีดิโอ้นี่
บ่ได้ทางบ้านเพิ่นปลูกเดะ
หานาทีเนี่ย หมูการแดง
อืม
ปลูกขาย
เพิ่นปลูกไว้ถ้าเฮ็ดกินนี่แหล้ว
หมูการแดงไว้สาเหตุกิน
ปลูกไว้ถ้าต้มไว้ถ้ากิน
โอ้ย
นับออกแน่สู
อืม
ฟีกไปแม่สินั่งนี่
<laughs>
กูเดียคำใดก็จะตอดคำนั้นเลย
ก็คุณยังกินน่ะ โอ้ ตอนนี้พร้อมแล้วเด้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ม่วนกินว่าฟังกับลาบหมูมันเข้ากันดีจ้ะ
เนี่ย
แล้วเราไปอยู่งานเพิ่นเห็นงานแต่งออกแต่งงานก็จะหาผักนี่
แต่ว่าบ่เคยเห็นใบใหญ่จั่งซี้เที่ยเนาะพ่อใหญ่เนาะ บ่ทัน บ่เห็นงามปานนี้จักเที่ย
มันงามดิ
อืม ใบนำพ่อใหญ่
สมบูรณ์อยู่ด้วย
บ่ผมแม่นบ่
บ่
อืม
หอม หอมเป็นหินก็
หม้องจอดเรือแดงนั่นบ่
นะ
มันมีหมดแล้วเนาะมื้อนี้
อืม
ที่ถึงมันโน่นว่าอยู่หมอง นั่นผม โน่นโน่นไรถนนไม่คือเนื่องถนนมันจะมาขัน
อืม บ่ได้สังเกตจักเที่ย
อยู่ปลาอยู่ข้าวไม่จีนยังหลายนะเลย
อืม
มองเขาให้หนูยังหลาย
แม่นๆมันอยู่เทิง อั่น เทิงคันแท
ต้องฟังโน่นมันมักก็เกิดดินเหนียวๆไง
อืม
แต่ว่ามันหั้งบ่เห็นใบใหญ่จั่งซี้ เห็นอยู่แต่บ่เห็นใบใหญ่จั่งซี้
มันถือว่าเกิดมันบ่มักดินทรายดิ
อืมคือแซ่บแน่อยู่
คันเพิ่นเห็นปลาอยู่เพิ่นว่าโอ้แล้วกินกับลาบหมูแซ่บแท้
โอ๊ย แต่แม่นย่าง อั่น กายกล้องดู๋แท้น้อ
อยาก
อืม
ที่หลอกคน ครับ
พ่อใหญ่สุก กินแก้ช้ำใน ลดน้ำกก
ทำไมต้องใบบัวบก
อันนี้ล่ะ
เต็มเดินหน้าก็กิน
เพิ่นว่าอันเดียวกัน เพิ่นว่า อันเดียวกันล่ะพ่อ
มัน
ก็สายพันธุ์เดียวกันนั่นล่ะ
สุกเพิ่นว่า
ใจนี่ก็ซ้ำอยู่นี่
เออ <laughs>
ซ้ำอยู่งอขาเขียวกับปื้มอยู่นี่
หอยคันเต้าเล่นบ่
หอยขั้นบ่ขั้นเลยไหม
เยอะยาดีเกินไหม
เจ้าโทรเอาเขามาส่งเจ๊
ยาใด ยา
ยาทำน้ำข่อยยาแก้วินก็เศร้า
เจ๊ โทรเขามาส่งกันบ่
ยาอิหยัง
ยาเสกสรร
โทรเขามาส่งเจ๊
โอ๊ย เพิ่นมาขายเดะล่ะ
ได้โทรเอิ้นดิ
บ่โทรเอา
ติ
อืมโทรส่งเอา
อย่าออกอากาศไม่เมื่อ
ยาเขียว
เจ้าเขาบอกอยู่มั้งแล้วน่ารับเขาบอกอยู่เสร็จฉันบอกอยู่
เออยาเขียว
ระหว่างตัวนี้มันเนี่ย
อืม
ผู้ใดไหวดิ
บอกตั้งมุม
เสกสรร
ก็เอายา เขาส่งหอดเงี้ยนดิ
ไปทางนี้ไหม
อืม
ว้าย
ว่ายาแก้บักหอยคานว่าจั่งซี้ติ
อืม
ปลาเขียวเนี่ย
ถ้าเป็นเอียงก่อยท้องเป็นเกี่ยวกับอันเป็นเอ็นที่ตึงสิตายจังซี่ล่ะ
เออ
แล้วเวียนเวียนสิล่ะเส้นนี่เฮาปวดแอวยัง
อืม
ที่เข้มท่าก่อนแล้วก็นำยาเขียวท่าของคน
กับหมู่ยาเขียวขวดเดียวนี่แม่นบ่ แก้ได้ซุอย่างน่ะ
บ่มีสองอันเด้แต่ถ้าสุดใจอยู่บ้านมึงอยู่ดองอยู่กุอยู่ทง
มีสองอันมูนึงเขียวมันเป็นคือยาหม่องตัวสีเขียวก่อน
เออ
มึงเป็นน้ำ
แต่ว่าอั่นสรรพคุณอันเดียวกัน
บ่ บ่สามร้อยเออข่อยสามร้อยข่อย
ขี่ผ่านนี่ดู๋อยู่
มันซื้อไว้มันแล่นหัน
จอดอยู่บ้านนั่นดูเทื่อละชั่วโมงสองชั่วโมงตั่ว
อืม เห็นบ่พอ
แต่ว่าเฒ่า เฒ่าบ่มาดอก เฒ่าให้แต่ลูกน้องมาขับรถมาส่งแม่นบ่
อืม
โอ๊ย แต่แม่นนายมันกวนขากล้องแท้น้อ
เด็ดเริ่มมาขาดที่เหมือนเป็นเที่ย
อืมเขาว่าไปกินเคี้ยดึกไปกินแต่ใบ
เนาะ มันก็ต้องเด็ดทั้งสีมันจะเอาได้
ยอดยอดมันยำง่ายอยู่
เหมือนมันเชี่ยนหน่อยเงา
พักเพียงก็ซื้อมัน
หัว หนอกม้วนใส่กันไปเลย
ผักนอก เนี่ยเขาจะเอื้อนว่าผักนอก
หนอกตรง
ใบบัวบก
หนอกบ้านก็มีเงี้ยเฮา
เอ้ยเก็บเป็นเคี้ยงสิล่ะนี่
หน้าบ้านเฮาน่ะหมู่นึง
อืม
บ้านเฮาบ่ได้กินละ
สดเอาพะยะสุ
ดูคนจะดูพ่อจะดูไปดี
อืม
อยาก
เอาแป้งคือไปวนแต่ขากล้องแท้น้อ น้อ น้อ
แมงมือข่อยอยู่ซั่น
อยากเป็นช่างภาพเด้
เอาขวดน้ำมาให้พร้อมจะให้แม่กินบ้านน้ำบ่มีกิน
อืม
มันเร็ว
เขาเจ้าบ่ไปส่งบ่
อืม
อืม
มาส่ง บุญใหญ่ไปสุกมาหาเอาจากถุงเนาะ
อ้าว
ก็บอกให้เอาตุงมาน้ำไว้เหน็บรถไปพร้อม
เห็นเพิ่นไปไร่อยู่เดะ
ได้ปะ
แม่น เพิ่นได้บ่พ่อใหญ่ไปวาน
ได้
ได้
ได้ปะ
ได้
เอาไปล้อบักใหญ่หนึ่งเนาะ
ได้อยู่นะ
เอาไปสุกไปเอาอย่างเงินต่อ
แต่ว่ายามมื้อเช้าเช้านี่บ่ได้ เพิ่นบ่ทันเปิด
เดี๋ยวมันเปิด
สิเปิดเป็นเวลา
เจ๊
<coughs> วันที่วันเสาร์เจ้าปิด
อืม สิเปิดสองโมงพร้อมคนทำงานนี่นะ
พี่พี่สุกเจ้าได้สิมื้อ
แล้วเราไปเจ้าเฝ้านะหอย
ไปป้อมนอนเฝ้าบักหรั่ง ยามมันก็นอนเฝ้ากันอยู่ กับหนทาง
มื้อนี้ไปนั่งกินเบ็ดปลาตำเรือตึ๊บโลด
ว้า
ปลา
เหลียวลงไป
เอา
ปลา
เห็นแต่เห็นแต่หญ้า
คือขึ้นตะเวน
ปลาโดอะ
วับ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 
นี่ขึ้นตะเวนเหรอ
จักมันปลาหยัง
มาดูปลาคอ
พี่ไปเห็นที่เรียกขามาอยู่ไหม
มันก็
เห็นโรงเรียนโรงเรียนอยู่กลางเนาะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงเนี่ยมันสิเซากินเดะ
อืม
ถ้ามันกินมันก็สิกินเล่นเล่นนะ กินบ่กินจัง แต่มันสิกินคักนี่ก็ช่วงเจ็ดโมง
เห็นพายเรือหันเหลืองอยู่ครับผม
เศร้าเศร้า
กินแต่เช้า
เห็นหันลงเรียงลงเรียงอยู่
โอ้ก็อยู่เทิงอยู่คนเดียวแหน่ล่ะ
คือพาเฮียไปได้
แม่น
มันบ่ล่มได้ไหม
ไปนั่ง
มันน้ำตื้น มัน อั่นยันได้
แม่
มัน อั่น เอาไม้ยันเอา
มันบ่เลยก็มองหัน
น้ำ
ทางน้ำเลิกๆ
เนาะ
อั่น ทาง ทางหน้านี่ผมพายลำบากอีหลี
อย่างเรียกปิ่นลงก็ลงยืนหมดอันนี้ขึ้นขึ้นไหม
อือ หม้องนี้มันน้ำตื้นรู้อยู่
มันก็
เขาให้ครับเนี่ย
คันนั้นผมสิกล้าไปคนเดียวบ่เนาะ
พอผมยังมาหลายเดือนนี่น้อยหน่อยแล้ววันกูกินว่า
เดินไหนมาเลย
ก็เอาไม้แล้วซักไปนำ
เอาหมูก้อนอ่ะ
เห็นอยู่ที่รถเบิ่งอยู่ว่าสิจอดทับ
พ่อใหญ่บ่สดอันนี้บ่
ว่าสิจอดท่าเบิ่งปลาอยู่ไม่ว่าจอด
แนวเจ้ามักบ่แม่นบ่
รุ่นนี้ล่ะได้สองตัวเท่าแรกลงไปใหม่ใหม่
ผักกาดดอง
ว่าสิจอดท่าเบิ่งปลายานบ่ฮอดฟังง่ายเลย เป็นนั่งจน
อ่า
ลงไปใหม่ปุ๊บปุ๊บ
หัวเรียกสิแหงนขึ้นฟ้า
อย่างเงี้ยได้เดี๋ยวมาของไปพวกนี้คนบ้างปลายรู้ใจ
ปุ๊บ
ผมเบิ่ง
ใหญ่ใหญ่
ผมมือทุใจว่าซั่น
ดูนะ
นั่งหลังพายว่ามันเฮียสิแหงนขึ้นฟ้าแล้ว
ใหญ่ บัดตานี้
โอ้ยบัดไปซ้ำปีคนเลยเบิ่ง
หมุนหน้าหมุนหลังบ่ฮอดฟังง่ายว่าเลยไป
โอ้ บ่ฮอดง่ายเด้อยายสุ
ว่าหาจอดเบิ่งปลาเฮ้ยเป็นแต่บ่ฮอดง่าย
มันลมนำ
ต้อง เอากระสอบมาให้ จ่ายไปถ่วงหัวหนึ่งไว้
นั่งหัวเหยียบผ้าหรือนั่งหัวหัว
ต้องไปลงเลงเลยท่อง
อืม มันจั่งบ่เจิด
ร่มแห้งหมุนแบบร่มเลยเหรอ
เนี่ยบ่ได้อยู่กับหมองเนาะ
เด้
เดี๋ยวก็ไปหมองเดี๋ยวก็ไปหมอง
ตอนเที่ยหนึ่งปีที่แล้ว ผมสิพายมาจอดหม้องหน้ากู่นี่
ไม่ไหวเลย
ลมแรงแรงแหม
จะได้ไพ่ได้ไปเลย
ครึ่งชั่วโมงแหมจั่งฮอดแหม มันก็เที่ยวหมุนหมุนอยู่นั่นแหล้ว
นั่นแหละเขายามมันพลาดหลุมผู้เดียว
โน้
โอ๊ย นั่งเคียงซีรีส์แหล้วผม
ทางกลางเลยบ่
มันบ่ล่มดอกให้
หม้องนี้น้ำมันลึกเดะ
ให้ล่มมันบ่ล่ม
แต่บ่ไปเหยียบฟัง
นางกลางบ่
อืม
มันก็อยู่หม้องน้ำลึกแหละ
ตัวเจ้านางกลางบ่สนะ
บ่นั่งกลางเฮียบ่
หือ
นั่งข้างหลัง
มันใช่แหล้วเนาะ
ว่าจะข่อยนั่งผู้เดียวก็ต้องนางกลางเขาอยาก
นั่งท้ายแล้วหัวเลี้ยววงตะเวนเนี่ย
หรือว่าไพ่เดี๋ยวข่อยสิยืนนั่งอยู่เสียมันพัดไปเลยข่อย
ไปเลย
แต่ว่าสิไปจอดไสแล้ว
เจ้าไม่ได้ขึ้นโคกก็เสียแล้ว
ไปเอิ้นคนมาซอยเนาะ
ตอนนั้นก็ต้องลงไปเลยเรื่องโคก
อืม
ไม่ต้องลงไปให้มันยากก็เขาบอก
กระดูกหมูแม่นต้น
ใครก็ไป
โค้งไกลดีกว่า อิ่มบน กำลังหาสิ่งอยู่
เอาพ่อใหญ่ ลูกเจ้าไล่ไก่แล้ว
โอ้ย
บักเปื้อง
เก่งแต่ปะ
ตัวมันตายก็คือแม่นเด็กน้อยมื้อนี้บูยองมัน
บ่ อยู่พู้น
ได้เฮ็ดได้เฮ็ด <coughs> เฮ้ย
อย่า
เสียไหนวะ
โอ๊ย
อย่าเท่าบ่อิ่มบ่
ไม่อยากยังไม่รู้
ขาบแล้ว
อีนี่ก็มักเล่นนำพวกมันเดะนี่
เอาไปไป
มันไปหยาดยังเขาบอก
ปึงหยุดเดี๋ยวนี้ หยุด นั่ง นั่ง นั่งลง นั่งลง เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็
กินข้าวกินน้ำอยู่แล้วเฮาสิไปไสมาไสก็ จะว่ากันเด้อครับ มื้อเช้าเฮาบอกวันนี้ว่าเฮาสิไป จังไดต้องใดก็จังค่อยติดตามกันต่อไปเลยครับสำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ